คำถามจิตวิทยา สอบถามว่าคุณเป็นคนสำคัญแค่ไหนโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ลองให้คุณถามคนที่อยู่ข้างๆคุณ ในคำถามนี้นะครับว่า คุณจะทิ้งฉันไหม ถ้าเกิดเขาตอบมาว่าที่รักฉันจะไม่ทิ้งคุณไปตลอดชีวิต แสดงว่าคนคนนี้ครับกำลังหลอกลวงคุณ คุณไม่สามารถที่จะเชื่ออะไรในคำพูดของเขาได้เลย แต่ถ้าเกิดเขาตอบว่า ฉันจะทิ้งคุณได้อย่างไร คนคนนี้นะฮะเป็นคนที่ชอบคุณ แต่ถ้าเกิดเขาตอบว่า ไม่นะ มันเกิดอะไรขึ้น แสดงว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณ และแคร์ความรู้สึกของคุณ แต่ถ้าเกิดเขาตอบว่า ถามแบบนี้ได้อย่างไร มันเกิดอะไรขึ้น แสดงว่าคนคนนี้ครับเป็นคนรักคุณอย่างจริงใจและจริงจัง ไม่คิดที่จะบิดพลิ้วเป็นอย่างอื่น แต่ถ้าเกิดว่าเขาตอบว่า ถามทำไม คนคนนี้ครับ เขากำลังคิดจะทิ้งคุณ แต่ถ้าเกิดเขาตอบว่า อะไรนะ คุณพูดอะไร แสดงว่าคนคนนี้ครับ เขาไม่เคยสนใจและไม่เคยแคร์ความรู้สึกของคุณเลย ดูนะครับ ลองเอาคำถามนี้ไปถามกับคนที่ใกล้ตัวคุณ แล้วคุณจะรู้ครับว่าคุณมีความสำคัญแค่ไหน ในความรู้สึกของเขา จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ